บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบ ที่ข้าพเจ้านายชีริศ สอนราช ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและพระมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
พุทธังนะเมรัตนะภูตสริรจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยะวหังสัมมาสโมสริวัต ริตวัตถุพิเศษ วิเศษภูตังอัญญญาณยุตตะคุณโยคะสัพพวัตตังอสมิสยาหิปิตเถวยถาทินทันเตเอกังวินาตทิตะเรสมัสสภเวนะ โลเกกตาจิจจิเรจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอธิตุสัทถัง วิญญูหิปทิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถาจุปลปนิยังเคสันจิทุตุวิทิตัง คุณกายตายะนามิหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตังนมัสสิสุทธปสาทฐานังปุญญติกานะสมุตตมะปุญญภูมัง ทุกขาปโมจนะ มุขสารนังคตานังปูชาระเหสุอวรมัง อภิปูชนยานิพานะสิกิริยายุตปนิสยถังสัมมากิเลส มลโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัตตกุสเลหุปเสวนิยัง ปานิหิจาปิสรณังคมะนิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ ราตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสตา สุปัสสนจิตตาสถานุ ปาริจริยาสถารตาจากปุญเญนะตัถะสุขเตนะสุขิภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหนตุโยเจทะธัมมวินยนัมหิปมาณภูโตโลกตาราภิสมโยนิยโตสุโพชังสโสปนิสยะ จะยายะอายัมปิโหนตุวัตุตะเยปริจิตโตสุปัสสาทการโร โยจักขุมาโมหะมลาปตะโกสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกัจจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัทุตัสเสสิโลกัสสะวิเศธิมังคังนิยานิโกธรรมตระสัทธาริสตาวโหสันติกโร สุติโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปตารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตายุโยโคโลกัสสะปะปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันติอิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสัมมาสีรทิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัมพันตรายาจะวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีรทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตยสะสะทุกัง นะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการะปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทถวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหนตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติ กปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิตโรกธาตุหิเทวตาเยปุญญาณสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัจจะ อัตโขจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิง มหาวเนมหันตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุญญาณสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัจจะ ยานุนามยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปจิกาคาถาภสยมาติอสังโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสมัชชิตังวาพหัง ภาษาเรยปัสสาริตังวาพหังสมิเสยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเตตวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิกาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยโภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี ตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมังกังสุสารทีวะเนตานิขเหตวะอินทิยานิรขันติปฏิตาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวา ขีรังเชตวาปาริสังอินทขีราโอหะจมเมชาเตจารันติสุทาวิมารา จักขุมตาสุตันตาสุสูนาคาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสี เยกิจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิปหายมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุญเยนะ ภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังกัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตปรามายวะเทวตาสนิปติตาอเหสุง สยถาปิเมหังอิตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสมิปติตาภวิสันติสยถาปิเมหัง เอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโลธาปาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโรกัมมนุกัสสามิยถาภูมาตถาสีตาเยสิตังชิริขพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุธา วิปัสสนมนาวิราภิญโยปัจจสเตยตวามณีกปิรวัฏเวตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเทวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมากรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยานาอมนุสานาทัสสนะอเปเกสตมัตถคุง สหัตถังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสัสสนะอมนุสานามัตสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาโหระอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจุกมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเทวิชานาถาภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขา ปุมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาหิมวตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาขิราติสาสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเตเตสรสสหสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาขังหิโกเวปุรสะนิเวสนังวิญโยนังสัตตสหัสสัง ยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาขังหิโกโสปะคัสสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตตรโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสาสิโส ปุตตาปิตสาภาหังโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิโรโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสห ปุตตาปิตสะภาหังโวอินทนามามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภาโว อินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสะสติยคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภาโวอินทนามามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัติสังทัตตาระโททักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตันทรมานาอัฏฐสุวเนกปิโรตเต เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสถามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุกันโทนิคันโทจะปนาโทอุปมญโยจะเทวสุโจจมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูวจัสสิโกเจวะเตมพรุสุริยวัตสาเอเตจัญญจราชโนคันธภาสาราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนัง อาทาคูนภัสสานาคาเวสลาตหาจัตกะกัมภารสนราอาคู ปายคาสหายาติพิยมุนาทตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคสุปคัสมิติงวนังเยนาคาเร เยนะ เยนาคะราเชสหัสสาหรันติทิพานิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตตสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตตานาคาราชานามาสิ สุปนาโตเขมะมะโกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสรนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเทนะ สามุทังอสุราสิตาภาตโรวสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลากัญชามหาพิมาอสุราธานเวกัสสาเวปจิติสุจิติชาปหาราโทนโมติสหสตัญจะภริปุตตานังสเพวิโรจนามกา สนหิตวะภริงเสนังราหุพนวุปะขมุงสมิโยธานิพันตเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจัตเทวาปฐวีจัตเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวา สโมจัยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายัสสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนัสมิติงวนัง เวทูจัตเทวาสาลีจะอัสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสเทวา จันทมาคูปรคิตาสุริยสุปนิสเทวาสุริยมาคูปรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสุโวเสโท สโกปะคะปุเรนทโตทัสสิเตทัสสทากายาสเพนานัตถวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชนะมังขิสิขาริวหริตกาจโรชาจะ อุมาอุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอตุจาจะอเนชกา สุริยรุจิราอาคูอาคูวสาวเนสิโนทัสเสเตทัสสตากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสตมา ทิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัตตาคุหารุโยเทวา เยจโรหิตวสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหะอรุณาอภุเวคณสังสหะ โอทาตะไคหาปโมกหาอภุเทวาวิตคณาสตามัตตาหารคชา มิสกาจยสสิโนทนะยังอาคาปัจจุโยโยทิสาอภิวสติ ทเสเตทัสทากายาสเพนานาโตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุจิตายามากาตกาจยสสิโนสัมพิตการมเสถา โชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัตาภูปรินิมิตาทเสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสเตเตทิวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะอาคาฉุง เยจันเยสัทธิสาสหภวุฒจาติมัคคิรังโอคตินัมมนาสวัง ทักเขโมคตาลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภมาปรมาโตจัปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติงวหังสหสปมโรกานัง มหาปมาพิติทติอุปปโนชุติมันโตพิมากายโยยสสิโส ทัสเสทอิสระอากูปัจเจกวัสวัติโนติสัจจมัตตโตอาคาหริโตปาริวริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภมะเกมระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสมาธิยัง เอถาคันธตาพันตตะราเคระพันธพุทธโว สมันตาปริวาเรถะมะโวมุติทาโกจินังอิติถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตรามหัจจสรังกตวานะเพระวังยถาภูวุสโกเมโกทนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานาจะคุมาตโตอมันติยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิจานาถะภิกขโว เตจะอาตปมากรุงสุตวาพุทธศาสนัง มิตาราเคหิปากามุงเนสังลมอิอินชยงสัพเพวิจิตสังฆมาชยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติอเสวนาจะพารานังปฏินันตันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคารมุตตมังปฏิรูปเตสวโจตะ บุเพจักตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตมังคารมุตตมัง พาหุสัจจัญจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจา เอตมังคารมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารัสสะสังฆโหอุนะ อนาคุราจกัมมันตาเอตมังคารมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะตากะ กานันจะสังฆโหอนวัชชานิกมานิเอตมังคารมุตตมัง อารติวิรติปามา มัจฉปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคารมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันทุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคารมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสามานา นาจะทัสสนังกาเลนะธัมมัสสกัจฉะเอตมังคลมุตตมัง ตโปจะพมจาริยัญจะอริยสัจสา สัจจานัสสนังนิพพานัสสิกิริยาจังเอตมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยะถาสกัมปติอโศกาวิริชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสา นิกตวานะสัพพธัมมปราชิตาสัพพะสะโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอิติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัสสกาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะ สมาธิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยังพุทธเสโทปริวานายีสุจิงสมาธินานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเป เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคละอัตตาสัตตังปัสสัทธาจตาริ เอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสะทันเทนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปตะอเมตัง วิคาหารธามุทานิพุติพุชฌมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมปิวังวิรตันติตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิริหิฉันทานิพานิพันติทีรายถาจัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตาตันตสะโปจัสสะนิจังสันตจตาริโน เยวะเทโนระคันทโพนมาโรสาภมุนาชิตังอปชิตังกริยาตถา รูปตะชันตุโนภาสิตมิตังเตนะภควตาชนตาปัสสตาอรหัตตา สัมมาสัมพุทเทนะเอมเหมา เอถาตุมเหมาอนุสเวนะมา ปรมะปรายมาอิติคิรายมาปฏิกัสสะปะเทเนนะมาตะกะเหตุมานยะขะเหนะมาอาราบาลิวิ ตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาปะพะรูปัตตายะมา สัมมโนนุคารุยถาตุเมหิอัตนาวเชนยถาอิเมธัมมา กุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมา สมัตตาสมาธินา อหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัตถาตุเมหิอุปสะ ปัจจเหยถายถาตุมเหอัตนาวาสนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมา วิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตถาตุเมหิอุปสัมปัจจวิหารุยถาติ อุปนิยติชีวิตังมัปปมายุงชรุปนิตัสสะนัสสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมโนปุญญานิกยิยาถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมัปปมายัง ชรูปนิตัสสะนัสสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมโน โลกามิสังปัจจเหสันติปิโกโยทักกายนะสังยโมวาจายะ อุทาเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญังธัมเมวะเหรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะคุจติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติ ยถาปัญญายปัสสติเอถานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ เอถานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติเอถานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา อปานะกัฏฐามะเมเกทุติยาอาหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังกันเทยะอปานะกังพาหุเวสรนังตติปปตานิวนานิจะอารามาลุขเตยานิมนุสาพยัตตจิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมังคัมมะสัพพุทุกขะภมุตตติโยจะทุตตะธัมมัญจะสังฆัญจะ สรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติทุกขังสุขะ ทุกขัสสะปมุปปทัง ทุกขัสสะอาจะอติกัมมังอริยัญจะอาทังกิกังทุกูปัสสะ มัคคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตัง สรณมุตตมังเอตังสรณมังคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ อตีตังนาวะกัมมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตังปะหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะรุภโรหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งจาก อัจเชวกิจจมาตปังปุชญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตังมัทธันทิตังตังเมภะเทกะระโตติสันโธอาจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิ ชรัง อนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิง อนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ อมรณัง อนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ เม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภโว วินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะทายาโท ภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิภยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตวัตตาจะอัมเหหิ สัมปตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัมภสัมปสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส หันธรรมยังปฏิทานาคาถายโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหาริวาสินีโสเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมแทเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโรเตหะวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สรามิกาธานาปฏิอุบาสกาคามาจะเทสานิกามาจะอิสราสปานพุตตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโตโปปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสกโรตุสังขยัง ทัตถุจิรังสตังธัมโมธัมมตราจะปุคคลาสังโฆโหตุสมัคโขวะ อัทายตะหิตายตะอัมเหระกตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต หันธรรมยังปฏิทานาคถายโยพนามเส ปุญญสิทธานิกตสะยานัญญานิกตานิเม เตสัญจปะคิโนโหนตุสตานันตปมาณกา เยปิยาคุณวันตาจะมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจายทิฏฐาวะอัญเยมัชฌตะเวรุโนสตาติทันติโรกสมิง เตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจปัจเจกจตุโวการังสังสรันตาภวะภวิยาตังเยปฏิทานาเม อนุโมทันตุเตชะยังเยจิมังนปัจฉานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาตินานะปุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสหโหนตุ อเวราสุขาชีวิโนเขมปัตตัญจะปปนตุเตสัสสะชิชตังสุภา ก็สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้แห่งมีแห่งส่วนบุญ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดไม่ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายสวดสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสำเร็จจง ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นและที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน